คนส่งเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าอยู่ข้างหลังมอเตอร์ไซค์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสั่งอาหารจาก foodpanda แล้วก็วิธีใส่รหัสส่วนลดด้วยนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับแอป foodpanda ก็คือว่า เราสามารถที่จะสั่งอาหารในละแวกที่เราอยู่เท่านั้นนะครับ ในรัศมี หก กิโลเมตรนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองสั่งร้านของเพื่อนผมแล้วกันนะครับ bye bye เครื่องบิน พอเปิดหน้า ของแอปขึ้นมานะครับ เขาก็จะให้บอกว่าตำแหน่งที่เราอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งผมเปิดหลายๆครั้งนะครับ ปรากฏว่าหมุดมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงนะครับ น่าจะต้องพัฒนาเพิ่มนะครับ อย่างแรกเราจุดก่อนเราอยู่ตรงไหนนะครับ พอเราจุดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าที่เราสามารถซื้อสินค้าหรือว่าซื้ออาหารนะครับ สั่งอาหารได้ กินลำน้ำเงี้ยวเดี๋ยวผมขอดูเข้าไปนิดนิดนึงนะครับ อ๋อมีน้ำเงี้ยวด้วยนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวแถวๆนี้นะฮะ จริงๆแถวนี้มันจะมีร้านบะหมี่อร่อยๆนะ ชื่อว่าซุ้มเฮียฮงนะครับ ไม่มีเลยนะ ซุ้มมีไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ ซุ้มก็ไม่มีนะ มันจะเป็นข้อจำกัดอยู่นะครับ หลายๆเรื่องเนาะ เห็นเมื่อกี้มันเด้งออกนะครับ ตรงนี้ผมตรงนี้นะครับ เพื่อนผม ชื่อร้านว่า More Than Milk นะ จะมีไหมเนี่ย อ่า More Than Milk มีจริงๆด้วยนะครับอ๋อส่งฟรีนะครับ สามารถสั่งนม โอ้ยมีหลายอย่างเลยนะฮะ มีนม มีโกโก้พรีเมียมด้วยนะ มีชาผลไม้ด้วยนะ มีวิปครีม มีชานม ชานมไข่มุกก็มีนะครับ เดี๋ยวผมสั่งนี่กัน ชานมโกโก้ เพื่อนบอกว่านำเข้าชามาจากไต้หวันนะครับ โดยตรงเลยนะครับ เครื่องบินมาบ่อย ไป อ่าผมขอเลือกหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ไม่หวานมาก แล้วก็ไม่เพิ่มมุกอะไรสักอย่างนะครับ กดเพิ่มลงในตะกร้านะครับ ถ้าเกิดว่าจะสั่งร้านไหนก็คือให้อยู่ในร้านนั้นนะครับ แล้วก็สั่งให้เสร็จ โอเค เดี๋ยวผมก็เข้ามานี่แล้วกัน เอ่อ ถ้าใครที่ยังไม่เคยสั่งนะครับ ตรงรายละเอียดการจัดส่งเนี่ย คือต้องกรอกที่อยู่ให้ชัดเจนว่าเราอยู่หอไหน อยู่ตึกไหนนะครับ ส่วนหน้าตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะคอมเมนต์ไปถึงคนทำแอปนะครับ ผมว่ามันยังไม่ interface มันยังไม่ user friendly นะครับ หรือว่ามันยังไม่เป็นมิตรกับผู้ใช้เท่าไหร่ ตรงที่ว่าคุณมีส่วนลดใช่ไหมนะครับ มันดูกลืนไปกับรายการอาหาร ซึ่งตอนแรกเนี่ย ผมหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน เปลี่ยนเป็น text box นะครับ เป็น text เลย แล้วก็เขียนว่าส่วนลดใส่ตรงนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะชัดเจนกว่านะครับ ถ้าเกิดใครมีส่วนลดนะครับ เราก็กดลงไปแล้วก็พิมพ์รหัสส่วนลดเลย ดำเนินการต่อแล้วกันเนาะ อ่า ชำระด้วยเงินสดนะครับ ห้าสิบห้าบาทเองเหรอเนี่ย จะส่ง ยี่สิบ นาที อ่ะ โอเค มันก็จะส่งรหัสแบบ confirm นะครับ มาที่โทรศัพท์ของเรา ส่งมาแล้ว คนรอบข้างแล้วกัน ยืนยัน ผมว่านะ ตัวหมุดนี่หมายถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ที่จะไปซื้อให้เราหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเป็นหมุดสถานที่ของเราผมไม่ชัวร์นะคือจริงๆถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปของรถเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะครับตอนนี้ร้านอาหารได้รับออเดอร์ของเราเรียบร้อยนะครับ จะลองปิดดูซิปิดหน้านี้ไปแล้วนะ นะครับโอเคปิดไปละ อ่ะ ส่งผิดที่แน่เลย <laughs> ผมว่านะ สำหรับใครที่อยากจะได้ส่วนลดนะครับมาดูของหมวดของการรับส่วนลดกันก่อนดีกว่านะครับ มีการแจ้งเตือนด้วยเนาะนี่ครับส่วนลดของฉันถ้าเกิดเรามีเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิด เราอยากจะได้ส่วนลดนะ ส่งลิงก์ตรงนี้นะครับให้กับเพื่อนของเราตรงนี้เพื่อนเราจะได้ลดหนึ่งร้อยบาทซึ่งใครอยากโหลดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับโหลดได้เลยลดไปหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เราก็จะได้หนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับผมก็ได้มาแล้วครับ เอ่อคนส่งเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าอยู่ข้างหลังมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นที่สำหรับเอาใส่อาหารนะครับไม่ได้เหมือน ที่จะใส่ตรงไหนก็ได้เงี้ยบางทีเอาใส่ใต้เบาะรถหรืออะไรเงี้ยมันมันดูไม่ดีนะครับ สิ่งที่เขาจะต้องพัฒนาขึ้นก็คือในเรื่องของ จี พี เอส นะครับที่มันเพี้ยนแล้วก็ ช่องแชทเนี่ย ไม่มีนะครับช่องแชทที่เราคุยกับคนส่งเนี่ยไม่มีซึ่งมันทำให้คนส่งน่าต้องไปผิดที่แล้วต้องโทรมาหาเรานะครับคือกว่าผมจะเข้าไปในช่องแชทเนี่ยผมจะต้องเข้าไปใน Help แล้วเข้าไปอ่านกว่าจะหาคำว่าแชทได้เนี่ยโอ้ยากมากและแชทที่ผมส่งไปไม่ได้ส่งให้ให้คนขับนะครับส่งไปที่ศูนย์ซึ่ง อาจจะแบบไม่ได้ประสานงานด้วยซ้ำนะครับก็น่าจะต้องไปพัฒนาแอปเพิ่มนะครับ มาเรามาชิมชานี่ดีกว่ามันมันต้องประกอบร่างมันถึงจะสวย อืม หอมชามากๆเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะคือมันรู้สึกถึงความแตกต่างเลยนะครับระหว่างชาทั่วไปกับชาที่ขายในร้านเนี่ยห้าสิบห้าบาท อืม อะไรนะนี่นะครับโลโก้เป็นอย่างนี้เดี๋ยววันหลังค่อยไปที่ร้านน้องเขาแล้วกันนะฮะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับไป โหลดแอปจากลิงก์ผมด้วยได้ลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะ โอเคนะครับ โอเคบ๊ายบายครับ